เนื่องจากผมเนี่ยไปได้ข้อมูลในวงนักข่าวที่เขาสื่อกันไปสื่อกันมานะครับว่าทางบุรีรัมย์เนี่ยอาจจะส่งเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เนี่ยและอีกอย่างหนึ่งบุรีรัมย์เองก็ไม่ได้ยื่นข้อเสนอมาให้กับทางชลบุรีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการดับฝันสายมโนไปเรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมฮะ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับผู้สื่อข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นนะครับไปเริ่มที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดซีเกมกันหน่อยนะครับที่ประกาศว่าจะไปหยุดเวียดนามนะครับทวงแชมป์ซีเกมกลับมาให้ได้นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับที่ทีมงานของโค้ชระอิสระศรีทโรเนี่ยสนใจที่จะไปเรียกตัวเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับมาช่วยทีมด้วยในชุดนี้นะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางโค้ชระบอกว่าเดี๋ยวจะลองประสานงานพูดคุยกับทางบุรีรัมย์ดูนะครับถ้าหากมีความเป็นไปได้นะครับโดยทางโค้ชอิสระศรีทโรเนี่ยเขาบอกว่าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยก็หวังว่าจะได้ตัวมาร่วมทัพเล่นซีเกมนะก็ต้องรอคุยกับสโมสรก่อนนะครับว่าจะให้ทางเจ้าแบงค์เนี่ยมาเล่นซีเกมหรือเปล่านะครับซึ่งทางโค้ชระบอกว่าเราต้องประสานติดต่อพูดคุยกันก่อนนะครับมันก็อยู่ที่จังหวะแล้วก็โอกาสที่เราอาจจะได้ร่วมงานกันนะครับอันนี้ทางโค้ชระว่าอย่างนั้นนะครับแต่ทีนี้มันมีแว่วๆออกมาว่าอาจจะไม่ได้ตัวเจ้าแบงค์มาร่วมทัพซีเกมแล้วนะครับเนื่องจากผมเนี่ยไปได้ข้อมูลในวงนักข่าวที่เขาสื่อกันไปสื่อกันมานะครับว่าทางบุรีรัมย์เนี่ยอาจจะส่งเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เนี่ยไปยุโรปหลังไทยลีกจบซีซั่นนี้นะครับอาจจะส่งไปเบลเยียมนะครับไปเล่นกับทีมที่มีคนไทยเป็นเจ้าของอะไรเนี่ยแหละฮะก็เพื่อไปเขาเรียกว่าหาทางที่จะต่อยอดไปสู่พรีเมียร์ลีกอะไรประมาณนั้นเลยนะครับถึงขั้นว่าจะเซ็นสัญญากันด้วยเลยนะครับก็ ผมได้ยินมาประมาณนี้นะครับแต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อผมนะนะฮะเพราะว่าเหมือนเดิมครับผมไม่ใช่วงในวงนอกอะไรนะครับก็ฟังหูไว้หูไว้ก่อนนะครับเรื่องนี้มันก็อาจจะเป็นแค่ข่าวหรือโคมลอยอะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันเอาเป็นว่าก็รอลุ้นดูว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งผมได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเจ้าแบงค์ในเรื่องของที่จะมีโอกาสไปเล่นลีกยุโรปนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะถัดจากเรื่องซีเกมมาเรื่องของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยนะครับไปดูเรื่องราวของกฤษดากาแมนกันหน่อยนะครับที่ใครจำกันได้นะครับในช่วง FIFA Day ที่ช่วงลีกพักเบรกเนี่ยโกอุ้มเนี่ยที่ตอนนี้เขาอยู่เข้าแคมป์กับทางกฤษดากาแมนเขาปั่นยับเลยนะครับว่ามีโอกาสที่จะร่วมงานกันในซีซั่นหน้านะครับซึ่งสื่อบอลไทยเองก็เอาไปตีข่าวกันแบบยกใหญ่เลยเป็นเรื่องที่เป็นสีสันกันไปเรื่องนี้นะครับล่าสุดเอาแบบโหมดจริงจังนะอันนี้ไม่ปั่นแล้วนะฮะทางบิ๊กบอลนะครับคุณศักดิ์สิทธิ์สิงห์โตทองนะครับผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟ ซี ครับเขาก็ออกมาเผยเรื่องนี้ว่าเป็นแค่การโพสต์ขำๆสนุกกันของเจ้าอุ้มแล้วก็เจ้าและที่เขามีความสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้เลยเถิดไปถึงขั้นที่จะดึงตัวกันไปเล่นที่บุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโดยทางทีมชลบุรีไม่มีแผนปล่อยกฤษดากาแมนนะทางบิ๊กบอลว่าอย่างนั้นนะครับเพราะสัญญาของเขาเนี่ยยังเหลือกับทีมอีกถึงสี่ปีเศษนะครับเพราะก่อนหน้านี้เซ็นกันเจ็ดปีนะครับสำหรับเจ้าและนะครับและอีกอย่างหนึ่งบุรีรัมย์เองก็ไม่ได้ยื่นข้อเสนอมาให้กับทางชลบุรีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการดับฝันสายมโนไปเรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมฮะ ก็โหนี่ถ้าปล่อยจริงๆเนี่ยเอ่อแฟนๆว่าค่าฉีกสัญญาของเจ้าและจะเป็นเท่าไหร่ครับลองทายกันมาดูฮะในในมุมของผมนี่เชื่อว่าน่าจะเกินห้าสิบล้านแน่เลยนะ <laughs> กับระยะสัญญาที่เหลือถึงขั้นแบบสี่ปีนะฮะก็ถือว่ายาวนานมากนะที่เซ็นกับทางชลบุรีนะครับแต่ก็อย่าคิดว่าบุรีรัมย์ไม่มีตังค์ซื้อนะผมบอกไว้ก่อนนะครับระดับตัวทีมชาติด้วยอนาคตไกลด้วยนะครับและที่สำคัญเองก็เป็นแข้งสารพัดประโยชน์ด้วยนะครับเล่นได้ทั้งกองกลางแล้วก็ปราการหลังนะครับผมบอกได้เลยว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับฉะนั้นติดตามดูให้ดีนะครับในช่วงตลาดซื้อขายในช่วงปิดซีซั่นนะฮะในเรื่องของเจ้าและกับบุรีรัมย์นะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันในคลิปนี้นะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ